สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หนึ่งจะมาพูดถึงโปรตีนของกิฟฟารีนว่ามีกี่แบบอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆชาวกิฟฟารีนนะคะ จะได้ไปเลือกทานให้ถูกกับความต้องการของตัวเราเองนะคะ โปรตีนของกิฟฟารีนจะมี สาม แบบใหญ่ๆ ก็คือโปรตีนที่ทำมาจากถั่วเหลืองผสมนม โปรตีนแบบที่สองก็คือนมผสมคอลลาเจนนะคะ โปรตีนแบบที่สามคือโปรตีนจากพืชค่ะ เรามาดูโปรตีนแบบแรกกันเลยนะคะ โปรตีนแบบแรกเขามีชื่อว่าโซย่าเวย์โปรตีนค่ะ ก็ตัวโซย่าเวย์โปรตีนเนี่ยนะคะ หนึ่งซองจะมีโปรตีนอยู่ แปด กรัมนะคะ แล้วก็จะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลค่ะ มีกรดอะมิโนครบถ้วนเลยนะคะ หนึ่งซองให้พลังงาน สี่สิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ แล้วก็หนึ่งอยากจะบอกว่าตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะคะ ผู้ที่ต้องการเสริมสร้างโปรตีนเข้าไปในร่างกาย ผู้ป่วยพักฟื้นนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุตัวนี้เหมาะเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หนึ่งกล่องของเขาเนี่ยนะคะ จะมี สามสิบ ซองค่ะ ให้เพื่อนๆเลือกดูนะคะ ว่าจะเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ มาดูตัวที่สองกันเลยค่ะ เจ้าตัวที่สองของกิฟฟารีน โปรตีนของกิฟฟารีนเนี่ยนะคะ จะมีชื่อว่ามารีนค่ะ ในกลุ่มเวย์มารีนของกิฟฟารีนเนี่ยนะคะ จะมีประมาณ ห้า ตัวนะคะ ตัวแรกที่หนึ่งจะพูดถึงคือเวย์มารีนวานิลาค่ะ โปรตีนที่สกัดมาจากนมนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนนั่นเองค่ะ มีส่วนผสมของคอลลาเจนถึง เจ็ดร้อย มิลลิกรัมเลยนะคะ แล้วก็มีกรดอะมิโนครบถ้วนเช่นกันนะคะ มีน้ำตาลอยู่ หก กรัมนะคะ แล้วก็ หนึ่ง ซองของเวมารีนเนี่ยนะคะ เวมารีนวานิลาเนี่ยจะให้โปรตีนถึง เก้า กรัมเลยทีเดียวค่ะ นะคะ ส่วนตัวที่สองตัวถัดไปก็คือเวมารีนที่มีส่วนผสมของโกโก้ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ คือว่าจะมีคอลลาเจนด้วยนะคะ เจ็ดร้อย มิลลิกรัมเช่นกันนะคะ แล้วก็ มีโกโก้ผสมเข้าไปที่ไม่ใช่วานิลาเท่านั้นเองค่ะ ในหนึ่งซองนะคะ ก็จะให้โปรตีน เก้า กรัมเช่นกัน ซองเป็นแบบนี้นะคะ วานิลาก็เป็นซองแบบนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ เป็นสีของวานิลาค่ะ หนึ่งกล่องนี้นะคะ ก็จะมี สิบห้า ซอง เจ้าตัวเวมารีนตัวเนี้ยมันเหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก คือลดน้ำหนัก แล้วอยากให้ตัวเองเนี่ยไม่เหี่ยวจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยค่ะ ตัวนี้หนึ่งว่าดีมากเลยนะคะ หนึ่งกล่องมี สิบห้า ซองก็จริง แต่ว่าซื้อในกล่องแรกนะคะ สามารถแลกซื้อกล่องที่สองในราคาพิเศษได้ เพื่อนๆสามารถสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นจาก ศูนย์กิฟฟารีนใกล้บ้านได้เลยนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวต่อไปของตระกูลมารีน ตัวที่สามก็คือเวมารีนโยเกิร์ตนั่นเองค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเหมือนกัน มีนม มีคอลลาเจนเหมือนกัน แต่ที่เสริมเข้ามาก็คือเจ้าตัวโยเกิร์ตนี่แหละค่ะ ตัวโยเกิร์ตนี้จะมีพรีไบโอติกนะคะ ช่วยในการขับถ่ายค่ะ นอกจากการควบคุมน้ำหนักแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์สองต่อ ช่วยในการขับถ่ายด้วยนะคะ เจ้าตัวมารีนทุกตัวนะคะ สามารถผสมกับ ชงกับน้ำร้อนหรือ shake กับน้ำร้อนน้ำอุ่นและน้ำเย็นได้เลยนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวโยเกิร์ตเนี่ยนะคะหนึ่งแนะนำให้ทานกับน้ำเย็นนะคะ เท่านั้นนะคะมันจะอร่อยกว่า เจ้าตัวโยเกิร์ตตัวนี้นะคะหนึ่งกล่องก็จะมี สิบห้า ซองเช่นกัน แล้วก็มีโปรโมชั่นแลกซื้อกล่องที่สองได้ในราคาพิเศษค่ะ มาดูตัวต่อไปเลยนะคะ เขาเรียกว่า ไฮเวย์มารีน Drink นะคะ พูดถึงคำว่า High Whey ก็คือเวย์ตัวนี้จะเป็นเวย์ isolate นะคะ ส่วนเจ้าตัวที่พูดถึงไม่ว่าจะเป็นโซย่าเวย์ เวย์มารีน Drink ที่พูดถึงโกโก้วานิลาโยเกิร์ตก็ตามนะคะ จะเป็นเวย์ชนิด concentrate ค่ะนะคะ ตัวต่อไปเนี่ยที่หนึ่งพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกว่าเวย์มารีน Drink นะคะ เป็นเวย์ เวย์รสโกโก้ค่ะ แต่ว่าเป็นเวย์ชนิด isolate นะคะ เวย์ isolate ตัวนี้เขาจะเหมาะกับคนที่จะบิวกล้าม คนที่จะออกกำลังกายที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อ เพราะว่าหนึ่งซองของ ไฮเวย์มารีน Drink ตัวนี้นะคะ เขาจะให้โปรตีนถึง สามสิบเอ็ด กรัมต่อซองเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีกรดอะมิโนครบถ้วนนะคะ มีคอลลาเจน มีวิตามิน บี สาม มีวิตามินซี มีเบต้าแคโรทีนนะคะ ให้พลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะคะ หนึ่งห่อของเขาเนี่ยนะคะ จะมี สิบ ซองค่ะ เวย์ isolate อีกตัวหนึ่งก็คือเวย์มารีน Coffee นะคะ จะเป็นรสกาแฟนั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะให้พลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่เหมือนเวย์มารีน Drink เลยนะคะ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งกล่องนี้นะคะมี สิบ ซองค่ะ ในตระกูลเวย์มารีนก็จะหมดประมาณนี้นะคะ มีอยู่ ห้า แบบ เวย์ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นเวย์ตัวที่ใหม่ล่าสุดของกิฟฟารีนเลย ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้ชื่อว่า Vegan Multi Plant Protein ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเวย์ที่ได้มาจากถั่วเหลืองกับถั่วลันเตาสีทองนั่นเองนะคะ แล้วก็มีแคลเซียมให้พลังงานเพียง ห้าสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ หนึ่งกล่องนะคะ จะมี สามสิบ ซองเลยค่ะ ดูนะคะ ตัวนี้เป็นแบบนี้นะคะ ซองเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองพิจารณาดูว่าตัวเราเนี่ย กำลังลดน้ำหนักหรือว่ากำลังเพิ่ม เพิ่มกล้ามเล่นกล้ามอยู่นะคะ ให้เลือกโปรตีนที่เหมาะกับตัวเองที่สุดนะคะ แล้วก็คุ้มค่าเงินมากที่สุดนะคะ ทุกตัวของกิฟฟารีนมีประโยชน์ครบถ้วน มีกรดอะมิโนครบถ้วนสามารถทานได้ แต่ว่าเวย์ตัวเนี้ยที่เป็นวีแกนที่ที่ที่ตัวใหม่ล่าสุดของกิฟฟารีนเนี่ยที่ทำออกมานะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ เป็นมังสวิรัติทานวีแกน แล้วก็คนที่ทานเวย์ไม่ได้ที่ทานเวย์แล้วแพ้นม เพราะว่าตัวนี้นะคะไม่มีแลคโตสค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ ต้องการควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักหนึ่งก็ทานตัวนี้อยู่นะคะ จริงๆหนึ่งทานสองตัวนี้อยู่นะคะ ที่ชื่นชอบเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวนี้โกโก้เนี่ยนะคะ จะมีน้ำตาลอยู่แต่หนึ่งมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่หวานมากนะคะ สามารถทานได้ดีทีเดียวค่ะ ข้อมูลเหล่านี้นะคะ หนึ่งหวังว่าเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไปแนะนำกับผู้บริโภค หรือสามารถซื้อทานได้อย่างถูกต้องตามความต้องการของร่างกายนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ